เล่มที่1 ตอนที่8 อาชีพแห่งโชคชะตา โรดริเกซมักจะเดินเล่นยามบ่ายเป็นกิจวัตร เขาชอบที่จะไปตรวจดูเหล่าเพื่อนบ้านเพื่อให้เข้าใจความทุกข์ยากของพวกเขามากขึ้น เป็นไงบ้างฮานสบายดีไหม สบายดีครับท่านอุปทูต วันนี้มีผลไม้ดีๆอะไรบ้างไหม โอ้ มีครับ สตรอเบอรี่สดนี่ รับเลยไหมครับ ขอบคุณมาก โรดริเกซพูดจาสบายๆ เขาไม่รบกวนใครเลยตลอดช่วงบ่าย เขากำลังมีความสุขที่หนังสือเล่มล่าสุดที่เขาวางแผงไป เมื่อกลับมาที่คฤหาสน์ พ่อบ้านผู้ดูแลคฤหาสน์เขากำลังยืนรออยู่ที่หน้าบ้านเพื่อรอเขาทักทาย โรดริเกซจะกล่าวอย่างเป็นกันเองกับพ่อบ้านเสมอ เพราะเขาเป็นคนที่อุทิศตัวรับใช้ตระกูลของโรดริเกซมาตลอด10 ปี เดินเล่นเป็นยังไงบ้างครับท่าน ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากๆ วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรไร้สาระให้ต้องกังวล ข้าน้อยยินดีที่ได้ยินท่านพูดเช่นนั้น แต่ว่าข้าน้อยขอถามอะไรบางอย่างได้หรือไม่ อะไรหรือวิลเลียม เรื่องนี้เกี่ยวกับหนุ่มน้อยผู้แกะสลักอยู่ริมถนนเมื่อหลายวันก่อนนะท่าน โอ้ เจ้าหนูนั่นเหรอ เขาจะหาสิ่งที่ท่านต้องการเจอไหม โรดริเกซหัวเราะออกมา คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ถ้างั้น ไม่มีทาง เจ้าหนูนั่นไม่มีทางหาสถานที่นั่นเจอหรอก ต่อให้หาเจอก็เผชิญหน้ากับสิ่งแปลกประหลาดนั่น ก็เหมาะสมแล้วถ้าเขาจะได้อาชีพนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า โรดริเกซหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง สิ่งแรกที่วีดทำเมื่อเขาอยู่ลำพังก็คือตรวจสอบสิ่งของของเขา 27 เหรียญทองกับ 30 เหรียญเงิน แทนที่จะรับไอเทมส่วนแบ่งของเขาที่ได้จากการกวาดล้างโคบอลและกอบลิน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอาวุธหยาบๆ อุปกรณ์สวมใส่แล้วก็เศษโลหะ วีดนั้นขอเป็นเงินแทน รายได้ก็ไม่เลวเหมือนกัน แล้วก็ตลอดเดือนที่ผ่านมา สกิลของวีดพัฒนาขึ้นมาก ทักษะการทำอาหารขึ้นถึงเลเวล 6 ทักษะการซ่อมแซมถึงเลเวล 4 ทักษะการซ่อมแซมนั้นมีประโยชน์มาก ซึ่งทำให้ผู้เล่นหลายๆคนพยายามอย่างมากเพื่อจะได้มันมา แต่ทักษะการทำอาหารนั้นแทบไม่มีใครสนใจ ยกเว้นคนที่เป็นอาชีพทำอาหาร ทักษะพันแผลของวีดเลเวล 4 แล้วตอนนี้ ซึ่งทำให้เขาสามารถรักษาแผลเล็กๆโดยการพันแผล 2 ครั้ง แต่สิ่งที่ก้าวหน้าที่สุดคือเลเวลของเขา วีดรู้สึกอยากหัวเราะออกมา อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่ดีใจเลยก็คือเสียงหายใจฟึดฟัดอย่างไม่พอใจของเอส วีดไม่มีทางเลือกนอกจากต้องดูแลม้าหนุ่มที่ได้มาจากน้ำใจไมตรีของเซอร์มิดเวล ม้าหนุ่มนี้ไม่มีประโยชน์อะไรในตอนนี้ แต่วีดมีหน้าที่ต้องพามันไปคืนให้โรงม้าในวังอย่างปลอดภัย ถ้ำสัตว์ร้ายแห่งริวาร์ไม่มีดันเจี้ยนอื่นที่มีชื่อเหมือนกันถูกค้นพบ มันคือที่นี่เท่านั้น เล่ห์กลของอุปทูต วีดแน่ใจว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังเขาพยายามวิเคราะห์เป้าหมายของภารกิจจากมุมมองต่างๆ มันต้องมีสถานที่ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำที่ที่ยังไม่มีใครเคยพบสถานที่ลับ วีดเริ่มต้นค้นหาจากชั้นแรกไปสู่ชั้นที่ 5 อีกครั้ง สำหรับอาชีพนักผจญภัย เรนเจอร์ และนักสำรวจ ซึ่งมีความสามารถเกี่ยวข้องกับการสังเกตค้นหา มันง่ายที่จะค้นหาทางเข้าที่ถูกปกปิดไว้ แต่วีดนั้นยังอยู่แค่ขั้นอนุบาล เขาจึงต้องอาศัยด้วยดวงตาเปล่าๆของเขา และใช้มือสัมผัสไปทั่วสถานที่ที่น่าสงสัย เมื่อมองหาสถานที่ลับนั้นมีผู้เล่นอย่างน้อย 20 คนในแต่ละชั้นของถ้ำสัตว์ร้ายแห่งรีวาร์กำลังล่ามอนสเตอร์ พวกเขาพูดเกี่ยวกับวีดผู้กำลังหาทำอะไรแปลกๆ เจ้านั่นทำอะไรอยู่วะนั่น ดูเหมือนว่ากำลังหาทางเข้าอะไรสักอย่าง ไม่งั้นก็คงลูบไล้ไปทั่วกำแพงหินอย่างนั้นหรอก ถ้ำนี้มันไม่มีความลับอะไรอีกแล้ว ที่นี่เป็นถ้ำแรกที่ถูกเปิดเผยเมื่อครั้งอาณาจักรโรเซนไฮม์ถูกค้นพบเมื่อเดือนก่อน นักผจญภัยเป็นพันๆคนต่างมาที่นี่ เขาเสียเวลาเปล่าแล้ว พวกเขาหัวเราะวีดอย่างเปิดเผย เพราะพวกเขาต่างอิจฉาวีดที่ได้ออกล่าอย่างง่ายกับกองทหาร NPC 30 กว่าคน จึงไม่แปลกใจที่เขาจะเป็นศูนย์กลางความอิจฉา แต่ว่าบางทีนะ ระวังอย่าให้มันรู้ว่าเราตามดูเขา ผู้เล่นหลายคนติดตามวีดอย่างเงียบๆ โดยคิดว่าเขาอาจได้รับข้อมูลที่มีค่ามาจากทหาร NPC ระหว่างที่ทำภารกิจ หรืออาจจะดีกว่านั้นในกรณีที่เขากำลังทำภารกิจพิเศษอยู่ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเขาคิดจะบังคับให้วีดแชร์ภารกิจให้ ในสายตาของพวกผู้เล่น วีดก็แค่นักธนูเลเวลน้อย ความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดต่ำ ผู้ซึ่งทำหน้าที่ดูแลงานบ้านให้กับกองกำลังและเกาะทหารเหมือนปรสิต อย่างไรก็ตามหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกผู้เล่นตัวปัญหาที่แอบตามวีดอยู่รู้สึกฉุนเฉียวอย่างมากที่เวลาผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ และพวกเขาก็เลิกตาม ไอ้เพี้ยนเอ๊ยแม่งโมโหว่ะ เสียเวลาแท้ๆ แม้พวกเขาจะจากวีดไปหมดแล้ว วีดก็ยังคงค้นหา มันต้องมีบางอย่าง นักสำรวจจำนวนมากได้มาสำรวจที่ถ้ำนี้ และทำแผนที่ของทุกชั้นในดันเจี้ยนแล้ว แล้วสรุปว่าที่นี่ไม่มีอะไรให้ค้นหาอีกต่อไป ซึ่งที่นี่เป็นสิ่งที่วีดรู้มาแล้วเช่นกัน จริงๆ แล้วในระหว่างที่ทำภารกิจล่าพวกโคบอลด์และกอบลิน วีดก็ลองใช้โอกาสนั้นสำรวจไปด้วย แต่เขาก็ไม่พบอะไร อย่างไรก็ดี เขาก็ยังเชื่อว่าสักวันเขาน่าจะพบ นักผจญภัยจากทั่วทวีปมาสำรวจที่นี่แล้วไง เราไม่ยอมแพ้หรอก ถ้ำแห่งสัตว์ร้ายริวาร์นั้นมีอาณาเขตกว้างใหญ่มาก การที่จะเดินไปเรื่อยๆอย่างโดดเดี่ยวโดยหวังจะได้พบสถานที่ซ่อนอยู่ นั้นก็เหมือนเป็นความคาดหวังห่างไกลพอๆกับระยะทางจากโลกไปดาวอังคาร แม้พวกนักผจญภัยจะมีทักษะในการสังเกตที่ดี แต่มุมมองที่ต่างก็อาจทำให้พบสิ่งที่แปลกขึ้นมาได้ วีดสัมผัสกำแพงไปเรื่อยๆอย่างอดทนเพื่อหาร่องรอยบางอย่าง เอ็ดมองวีดอย่างดูถูก เขานำมันเข้าไปในถ้ำด้วยเพราะไม่มีใครจะดูแลมันข้างนอก แต่เขารู้สึกหงุดหงิดกับสัตว์ที่ไม่เชื่อฟังตัวนี้แล้ว เราต้องสั่งสอนมันซะหน่อย วีดพาเอ็ดไปในเขตแดนของกอบลินอย่างตั้งใจ เขาพบกอบลินนักรบตัวหนึ่งและกอบลินไรเดอร์3ตัว ซึ่งทันทีที่พวกมันเห็นวีดก็พุ่งเข้าใส่อย่างไม่รีรอ เขาก้าวไปข้างหน้าราวกับต้องการปกป้องม้า และต่อสู้กับพวกกอบลินโดยตะโกนออกมาว่าพระเจ้าเราไม่อยากตาย ถ้าเราถูกฆ่าตอนนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับเอ็ดที่แสนสำคัญของเรา พวกกอบลินยังคงโจมตีใส่วีดอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่เราต้องปกป้องเอ็ด เข้ามาเลยเจ้าพวกมอนสเตอร์ต่ำช้า ถ้าจะแตะต้องม้าข้าด้วยมือสกปรกนั่นก็ข้ามศพข้าไปก่อน วีดแสดงเป็นอัศวินกล้าหาญผู้เสี่ยงชีพปกป้องพวกพ้องที่อ่อนแอ แต่เมื่อเขาเหลือบมองเอ็ดเขาก็เห็นมันกำลังอ้าปากกว้างและเตะหินก้อนเล็กๆบนพื้นเล่น แถมยังเตรียมจะออกวิ่งไปที่ทางออกด้วยถ้าวีดพลาดท่า แม่งเอ๋ยวีดรู้สึกอายขึ้นมา ทำไมเขาต้องพยายามแสดงละครเพื่อเอาชนะใจม้าด้วย วีดจัดการกอบลินด้วยการฟันครั้งเดียว จริงๆเขาอยากจะเก็บไอ้ม้าบ้านี่ไปด้วย แต่การสูญเสียชื่อเสียงจากเซอร์มิดเวลมันเสี่ยงเกินไป เอ็ดก็มองวีดด้วยท่าทีที่ดูถูก อย่างกับกำลังถามว่าทำไมถึงออกแรงอย่างไม่จำเป็นทั้งๆที่เขาสามารถจัดการพวกมันได้โดยง่าย เฮ้อ ทำตัวเหมือนคนบ้าเลยเรา ใจเย็นๆ วีดเริ่มต้นสำรวจถ้ำใหม่อีกครั้ง 3 วันต่อมา ซึ่งเป็นวันที่ 10 แล้วสำหรับการสำรวจถ้ำอย่างพิถีพิถันของเขา เขาเจอโพรงมุมมืดๆมุมหนึ่งในชั้นที่ 4 ซึ่งเป็นที่ที่กอบลินไรเดอร์จะเกิด มันอยู่ลึกไปถึง10 หลาจากจุดเกิดของพวกกอบลิน ไรเดอร์ ซึ่งต่อให้เป็นนักสำรวจที่ระมัดระวังแค่ไหนก็ต้องมองข้ามไปเสมอ โพรงนั้นอยู่ข้างในใต้หินที่ยื่นออกมาจากผนังและไปบดบังทำให้หลุมนั้นมืดจนสายตามนุษย์มองไม่เห็น จะมีใครอยู่แถวนี้ไหม เขามองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครแอบตามมา ซึ่งแม้พวกที่แอบตามเขานานกว่าสัปดาห์หนึ่งจะจากไปแล้ว แต่ระวังไว้ก็ไม่เสียหาย ถ้าโพรงนี้กลายเป็นสิ่งที่เขาต้องตามหา เขาจะเป็นคนแรกที่ได้ค้นพบมัน และเขาไม่ต้องการที่จะแบ่งมันให้ใคร สำหรับผู้ที่ค้นพบสถานที่ที่ไม่มีใครรู้เป็นคนแรก รางวัลนั้นมีค่ามาก เขาจะได้รับชื่อเสียงและรับ EXP เป็น2เท่า อัตราการดรอปที่สูงมาก 1 สัปดาห์นับจากตอนที่เขาค้นพบมัน วีดค่อยๆคืบคลานเข้าไปในโพรงอย่างระมัดระวัง ช่องว่างของโพรงนั้นแคบพอที่จะทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นรอยแยกของหิน และเมื่อเดินเข้าไปข้างใน โพรงนั้นก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็เดินเข้าไปถึง และเดินได้อย่างสะดวก มีกลิ่นเหม็นอับชื้นลอยติดจมูกเขา วีดเริ่มตึงเครียดขึ้นและเตรียมพร้อมสำหรับการสู้ เขาไม่มีข้อมูลว่าอะไรจะโผล่มา ดังนั้นเขาจึงกุมดาบไว้ในมือ และกำสมุนไพรผ้าพันแผลไว้ที่มือซ้าย เข้ามาเลย วีดค่อยๆเดินลึกเข้าไปในถ้ำอย่างช้าๆ ในถ้ำนี้เต็มไปด้วยทางแยก วีดเลือกเดินไปทางซ้าย และเขาก็พบเจอกับหนอนยักษ์ตัวหนึ่งที่ทางตันของทางแยกนี้ ตัวบ้าอะไรฟ้ามันเป็นอะไรกัน เราไม่เคยเห็นหนอนแบบนี้มาก่อน ก่อนที่วีดจะพูดจบ สภาพแวดล้อมแถวนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปในทันที ตอนแรกคิดว่ามันเป็นพื้นที่สีดำจริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มแมลงตัวเล็กเท่านิ้วก้อยจำนวนมาก หนอนและแมลงพวกนี้แตกฮือ คลานพุ่งโจมตีวีดเหมือนสายน้ำ วีดเหวี่ยงดาบไปมาเหมือนกังหันลม แมลงตัวเล็กที่เปลือกห่อหุ้มนั้นไม่ค่อยอันตรายเพราะมันมีพลังโจมตีต่ำมาก แต่หนอนยักษ์ซึ่งเหมือนนางพญานั้นชอนไชเข้ามาเร็วกว่าที่เขาจะเก็บพวกแมลงได้หมด วีดคิดถึงคนที่เข้าในกองกำลังกวาดล้าง ถ้ามีพวกนั้นเราคงจัดการที่นี่ได้ง่าย ทันใดนั้นหนอนก็พ่นพิษสีเขียวออกมา ควันพิษนั้นกระจายออกมาดุจดังหมึกที่หยดแผ่ลงผิวน้ำ และมันค่อยๆแผ่ครอบคลุมพื้นที่เล็กๆทั้งหมดจนกระทั่งที่วีดยืนอยู่ ทันทีที่เขาหายใจ คุณถูกพิษ พลังชีวิตกำลังลดลงเรื่อยๆ วีดตรวจดูระดับพลังชีวิตในทันที แย่แล้วเขาตกใจมาก เพราะพลังชีวิตของเขากำลังลดลงวิละ1จุด เราไม่มียาแก้พิษ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ท่ามความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นวีดไม่สนใจพวกแมลงตัวเล็กๆอีกต่อไป เขาวิ่งเข้าไปหาหนอนและแทงดาบเหล็กใส่มัน เปลือกแข็งของหนอนนางพญาแตกออกของเหลวสีเขียวไหลออกมา ถ้าเราต้องตายเราต้องเอามันไปด้วย วีดไม่สนใจพวกแมลงที่คลานเข้ามาและกัดเขา ยังไงเขาก็ต้องตายอยู่ดี ไม่ว่าจะเพราะถูกพวกมันกัดหรือว่าเพราะเวลาที่ไหลไปเรื่อยๆ ท่ามกลางสองทางเลือกนั้นวีดเลือกที่จะฆ่าหนอนยักษ์และรีบออกไปจากที่นี่ ราวกับพวกแมลงรู้ว่าราชินีของมันกำลังจะตาย พวกมันไต่ตอมวีดอย่างดุดัน แต่ดาบเหล็กของเขายังปักอยู่อย่างดื้อดึง แต่นางพญายังคงไม่เป็นไร เพราะเปลือก ในของนางพญานั้นแข็งมาก แม้ว่าเปลือกชั้นนอกบางส่วนจะกะเทาะออกมาก็ตาม ซึ่งในขณะที่วีดเริ่มเวียนหัว เรากำลังจะตาย ถ้าเรามีทักษะต่อสู้แล้วก็ ทักษะทำไมเพิ่งคิดออก ทักษะที่วีดไม่เคยมีโอกาสใช้มาก่อน ทักษะต่อสู้ที่กินมานามากถึงขนาดที่เขาใช้ทักษะนั้นได้ไม่กี่วินาที ไม่ว่ามันจะ work หรือไม่ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันก็สิ้นหวังพอ เคล็ดมีดแกะสลัก ดาบเหล็กของวีดส่องแสงจ้าเป็นสีขาว มันสามารถเอาชนะพลังป้องกันของต่อสู้ได้ชั่วคราว สุดท้ายเปลือกของหนอนยักษ์นั้นถูกผ่าออกเป็นชิ้นๆ วีดกดข้ามกล่องข้อความและตะโกนออกมา หน้าต่างภารกิจ ภารกิจการค้นหาและทำลายถ้ำสัตว์ร้ายแห่งริวาร์ภาค2 มีมอนสเตอร์ชนิดหนึ่งจำนวน100ตัวอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งสัตว์ร้ายริวาร์ฆ่าพวกมันทุกตัวอย่างน้อยหนึ่งครั้งและพิสูจน์ตนเองว่าคู่ควรกับอาชีพที่มีเกียรติ ความสำเร็จในภารกิจนี้จะเปิดทางสู่ทางแห่งโชคชะตาที่ถูกต้องสำหรับคุณ ระดับความยากไม่ทราบ เงื่อนไขไม่มี จำนวนมอนสเตอร์ที่เหลือ 59 ตัว แม้ว่าเขาจะติดพิษอยู่กำลังจะตายวีดก็ยิ้มออกมาสำเร็จ ในที่สุดวีดก็ค้นพบคำตอบสำหรับการเปลี่ยนอาชีพ มันคือหนอนในถ้ำนี้เอง เขาต้องฆ่าหนอนพวกนี้ ไม่ใช่แมลงเล็กๆ เราต้องรักษาพิษนี้ก่อน วีดวิ่งออกจากถ้ำอย่างเร่งรีบ พวกแมลงตัวเล็กๆไล่ตามเขามา เมื่อเขาเห็นว่ามันไม่สามารถออกมาจากถ้ำข้างนอกได้ เขาก็เดินช้าลงและมุ่งหน้าไปที่ม้าหนุ่ม เมื่อผู้เล่นติดพิษ ใบหน้าของเขาจะออกโทนสีดำ วีดพยายามหลบเลี่ยงไม่ให้ผู้คนรู้ว่าเขาติดพิษ และพยายามเพิ่มพลังชีวิตเล็กน้อยด้วยการโปะสมุนไพรและทานอาหารสำเร็จรูป ถ้าเขาพยายามหาดูเขาอาจจะหาปาร์ตี้ที่พอมีพิษอยู่ก็ได้ แต่เรื่องของเรื่องคือเขายอมตายดีกว่าที่จะขอความช่วยเหลือ วีดหยิ่งทะนงกว่าที่จะร้องขอความช่วยเหลือ วีดหยิ่งทะนงเกินกว่าที่จะขอร้องเพื่อต่อชีวิตของตนงั้นรึ ไร้สาระ ในถ้ำแห่งสัตว์ร้ายริวาร์นี้เป็นที่รู้กันทั่วว่าไม่มีมอนสเตอร์ตัวไหนที่มีพิษ ทั้งโคบอลด์หรือกอบลินเองก็ไม่ฉลาดพอที่จะใช้ของที่มีพิษแต่อย่างใด ดังนั้นถ้าวีดไปขอความช่วยเหลือ ผู้ช่วยชีวิตของเขาย่อมสงสัยใคร่รู้ว่าวีดไปติดพิษมาจากไหน จากใคร ซึ่งเขายอมตายครั้งหนึ่งดีกว่าจะต้องแชร์สถานที่ตั้งของห้องลับที่เขาต้องค้นหาด้วยความยากลำบากอย่างยาวนานกับคนอื่น เมื่อเขาเข้ามาถึงใกล้ๆกับทางออกเขาก็พบม้าตัวนั้น ไปที่หมู่บ้านใกล้ๆ ไม่งั้นข้าจะสลบไปก่อนแน่ ฟึดฟัด สัตว์ป่าตัวนี้ไม่แม้กระทั่งขยับขา ราวกับกำลังมีความสุขกับโชคร้ายของคนอื่น เอสแสร้งเตะดินและทำเป็นไม่ได้ยิน มันยืนเล็มหญ้าอย่างไม่เชื่อฟัง ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ละกัน ในที่สุดวีดก็หมดความอดทน แกทำให้ข้าไม่มีทางเลือก วีดหยิบมีดแกะสลักขึ้นมา เอสมีท่าทีหวาดกลัวกับของมีคม แต่ก็ใจเย็นลงทันทีที่มันรู้ว่าวีดแค่ขู่เท่านั้น แทนที่วีดจะแทงเอส เขากลับกรีดที่ฝ่ามือด้วยตนเอง หรือว่าเขาเสียสติถึงขนาดทำร้ายตัวเองเพราะพลังชีวิตของเขาต่ำขนาดอันตรายกับชีวิตเนื่องจากพิษ วีดยิ้มอย่างไม่แน่ ไม่ไว้ใจแม้เขาจะเริ่มเบลอเพราะอาการขาดเลือด ทันใดนั้นเขาก็จับคางของม้าตัวนั้นไว้ และบังคับให้มันดื่มเลือดลงไป ว่าไงนะ ตอนนี้แกติดพิษแล้ว จะพาข้าไปที่หมู่บ้านหรือยอมตายด้วยกัน ทั้งคู่ แน่นอนว่าข้าก็ฟื้น แต่แกไม่มีวันตื่นอีกแน่นอนเข้าใจไหม สุดท้ายม้าหนุ่มก็ยอมต้องห่อตะบึงไปที่หมู่บ้าน แม้ความเร็วมันจะไม่เท่าเก่าก็ตาม เมื่อถึงหมู่บ้าน วีดแก้พิษได้ในเกือบช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิต เขาซื้อสมุนไพรกับยาแก้พิษโดยใช้เงินไปมากกว่า 20 เหรียญทอง ตอนนี้กระเป๋าของเขากลวงโบ๋แต่เขาไม่เสียใจ วีดรีบเดินทางกลับไปที่ ถ้ำสัตว์ร้ายแห่งวิวาท เมื่อเขาตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ เขาก็เข้าไปในถ้ำที่พวกหนอนอาศัยอยู่ วีดนำเอสมาด้วย เขากลัวว่าผู้เล่นอื่นจะขโมยมันไป แม้ไอเดียที่ว่าจะให้คนอื่นจัดการมันแทนเขาจะล่อใจ แต่เขาไม่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากไม่ได้นำมันกลับไปที่คอกม้าหลวงด้วยตนเอง อยู่ข้างหลังข้า เอสส่ายหางอย่างยอมจำนน วีดเริ่มล่านางพญาหนอนอีกครั้ง พวกแมลงตัวเล็กๆให้ EXP พอๆกับตัวของมัน และการที่พวกมันคืบคลาน ไล่ตอมเขาจากทุกๆที่ มันทำให้เขาเสียเวลาในการจัดการกับพวกมัน ดังที่ว่าไม่มีนักรบคนใดจะตัดหยดฝนที่หล่นจากฟ้าได้ วีดไม่สนใจพวกแมลงที่มากมายจนทำให้พื้นกลายเป็นสีดำหม่นอีกครั้ง เคล็ดมีดแกะสลัก เทคนิคการใช้ดาบที่น่าพิศวงของซาฮับ บดขยี้ เกราะของศัตรูด้วยพลังจนแหลกสลายเป็นชิ้นๆ โดยไม่มีสิ่งใดต่อต้าน บางครั้งวีดก็เจอหนอนตัวใหญ่ขึ้น ซึ่งต้องโจมตี 2-3 ครั้ง และระหว่างนั้นก็ต้องพยายามฟื้นมานาไปด้วย พิษและฝูงแมลงตัวเล็กๆจำนวนมาก ด้วยการที่พลังชีวิตลดลงเรื่อยๆ วีดมักจะหนีเกือบไม่ทัน เขาไม่เคยใกล้ความตายขนาดนี้มาก่อน ซึ่งยิ่งเขาฆ่านางพญาหนอนในถ้ำมากเท่าไหร่ เขาก็เริ่มมีใบหน้าที่ท้อใจมากขึ้นเท่านั้น ใครจะเชื่อว่านี่เป็นภารกิจเปลี่ยนอาชีพ ผู้เล่นส่วนใหญ่เลิกอาชีพหลักก่อนที่พวกเขาจะเลเวล 10 เสียอีก ในทางกลับกัน วีดที่ตอนนี้เลเวล 62 แล้วต้องมานั่งเสี่ยงว่าจะรอดชีวิตหรือตายในถ้ำนี้ ตอนนี้เขาอยากรู้จริงๆว่าอาชีพอะไรกันแน่ที่มีเงื่อนไขเยอะขนาดนี้ จำนวนมอนสเตอร์ที่เหลือ 1 ตัว ในวันที่ 7 ของการต่อสู้ที่โหดร้าย วีดเหลือที่จะต้องกำจัดอีกเพียง 1 ตัว โคตรของนางพญา มันตัวใหญ่กว่านางพญาหนอนปกติ 5 เท่า เมื่อวีดเข้ามาในห้องของมันโดยไม่ได้ระมัดระวัง เขาได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นด้วยแก๊สพิษสีเขียวขุ่นที่ราชินีตัวนี้เก็บไว้ให้เขา ถ้าเป็นตอนอื่นเขาอาจปล่อยให้พิษมาโดนตัวเขา แต่ตอนนี้ลางสังหรณ์บอกว่ามีบางอย่าง เขากระโจนถอยออกมา แมลงตัวเล็กที่ถูกพิษหลอมละลายภายในไม่กี่วิ พิษร้ายแรง วีดเริ่มใจเต้นแรง ทางเดียวที่จะอยู่ห่างๆจากแก๊สพิษคือการใช้ธนูโจมตีระยะไกล แต่ลูกธนูของเขาไม่มีทางเจาะผ่านกระดองของราชินีได้ ดังนั้นเขาต้องต่อสู้ในระยะประชิด ราชินีหนอนรู้ความยากลำบากของวีด มันรอคอยเขามาใกล้พอที่จะพ่นพิษในปากของมันใส่เขา เหมือนงูกะปะที่ขดรอโอกาส ทั้งวีดและราชินีหนอนเผชิญหน้ากันโดยไม่ขยับเขยื้อน มันปล่อยพิษเข้มข้นได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเราหลบครั้งแรกได้ ครั้งที่สองก็น่าจะเป็นพิษธรรมดา การลงมือครั้งแรกต้องไม่พลาด วีดตาลุกวาวเมื่อเขาเห็นกล่องสมบัติอยู่ด้านหลังของราชินีหนอน เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ถ้าเรามีใครสักคนมาล่อพิษแล้วก็ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าเราจะเจอคำตอบแล้ว ดวงตาของเอ็ดเหยียดอย่างเจ้าเล่ห์ สายตาของเขามองไปที่เอ็ด วีดแทบถีบตูดของเอ็ด ทำให้เอ็ดพุ่งไปข้างหน้าตามสัญชาตญาณ และราชินีหนอนก็พ่นพิษใส่มันอัตโนมัติ ขอโทษนะเอ็ด ชะตาของแกทำให้แกได้เจอ แต่ชีวิตมันก็ไม่แฟร์อย่างนี้แหละ นี่คือคงเป็นจุดจบของความสัมพันธ์ของพวกเรา วีดไม่ยอมพลาดที่จะดูจุดจบของสัตว์ป่าโชคร้ายตัวนี้ ทันใดที่เขาเห็นแก๊สพิษถูกพ่นออกมาจากปากราชินี เขาก็จะพุ่งเข้าไป เคล็ดลับมีดแกะสลักระบำคู่ วีดฟันดาบของเขาอย่างบ้าคลั่งจนมานาหมด ดาบเหล็กในมือขวาของเขาและมีดแกะสลักในมือซ้าย เขาฉีกกระชากเปลือกของราชินีหนอน การปล่อยทักษะต่อสู้ทั้งหมดคือทางเลือกที่ดีที่สุดของวีด ราชินีหนอนพยายามดิ้นรน แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมันทำให้มันขยับไม่สะดวก อีกทั้งวีดยังอยู่ใกล้มันเกินไป ในที่สุดมันก็ตายลง และมีกุญแจดรอปออกมา นี่แหละใช่เลย วีดหยิบกุญแจและเสียบเข้ามันไปที่รูกล่องสมบัติ และบิดมันเข้าไปตามเข็มนาฬิกา เขาพบหนังสือและม้วนแผ่นหนังจำนวนหนึ่ง ติ๊ง ผู้สืบทอดแห่งจักรพรรดิในตำนาน ข้าคือแก อีวา วอนอาเพน จักรพรรดิคนแรกของทวีป ผู้นำจุดจบมาสู่กองทัพแห่งนิรันดร์ ความปรารถนาสุดท้ายของข้านั้นช่างห่างไกลจากคำว่าสมหวังนัก ไม่มีใครเข้าใจความคับแค้นของข้า ไม่มีใครความเข้าใจความยอดเยี่ยมของข้า ทำไมถึงไม่มีใครสักคนที่เข้าใจวิชาชีพของข้า ทำไมทุกๆคนถึงดูหมิ่นอาชีพของข้า คนที่มีพรสวรรค์ต่างปฏิเสธที่จะเข้าใจความหวังดีที่ข้ามี ข้าแค่อยากให้พวกเขาประสบผลสำเร็จ เช่นเดียวกับข้า แต่พวกเขากลับมีอคติกับมัน แม้กระทั่งลูกหลานของข้าเอง เจ้าพวกโง่เขลาเบาปัญญา พวกมันไม่สมควรได้เป็นผู้สืบทอดของข้า ดังนั้นข้ามอบความลับแห่งความสำเร็จของข้าให้แก่เจ้าด้วยความยินดี จักรพรรดิแกฮิฮา เป็นมนุษย์เพียงคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ของทวีปบลูเซล พิชิตและรวบรวมทั้งทวีป เป็นจักรวรรดิเดียวกัน แต่เมื่อเขาเสียชีวิตลงจักรวรรดิก็แตกแยกอีกครั้ง ดังแผนที่ในปัจจุบัน แม้กระนั้นความสำเร็จของเขาก็ถูกบันทึกว่าเป็นตำนาน วีดตื่นเต้นมาก เมื่อสมัยก่อนที่พวกโง่แบบนั้นด้วยเหรอ นี่พวกนั้นจะฉลาดกว่านี้ จะมีโอกาสไหนเยี่ยมยอดไปกว่านี้อีก ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักจักรพรรดิ เกอิฮา เขาเป็นคนแรกที่พิชิตทั่วทั้งทวีปด้วยพลังของตัวเอง และอาชีพของเขามันต้องเยี่ยมมากแน่ๆ แต่ดูเหมือนว่าพวกนั้นจะตัดสินมันแบบผิวเผิน ติ๊ง อาชีพลับ คุณจะยอมรับ คุณสามารถใช้ทักษะเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพได้ คุณต้องการจะเปลี่ยนอาชีพนี้หรือไม่ วีดตะโกนอย่างไม่ลังเล แน่นอน ทันใดนั้นตัวเขาก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสง วีด เลเวล 68 อาชีพ ประติมากรแสงจันทร์ในตำนาน ฉายาไม่มี ชื่อเสียง 250 พลังชีวิต 3,460 มานา 340 ความแข็งแกร่ง 235 บวก 20 ความคล่องแคล่ว 200 บวก 20 ความอดทน 89 บวก 20 ปัญญาบวก 16 บวก 20 ความฉลาด 10 บวก 20 ค้ำจุนชีพ 89 บวก 20 จิตวิญญาณนักสู้ 67 บวก 20 โชค 5 บวก 20 ความเป็นผู้นำ 68 บวก 20 ศิลปะ 29 บวก 100 โจมตี 170 พลังป้องกัน 30 ค่าสถานะทุกอย่าง 20 แต้ม ค่าสถานะศิลปะเพิ่มพิเศษ 80 แต้ม ในคืนพระจันทร์เต็มดวงทุกสถานะจะเพิ่มอีก 30% คุณสามารถสวมใส่ ไอเทมเฉพาะสำหรับอาชีพได้ คุณสามารถเรียนทักษะงานฝีมือได้ทุกชนิดระดับผู้เชี่ยวชาญ เพิ่มความสามารถพิเศษให้ไอเทมที่คุณสร้างและหล่อขึ้น เพิ่มพลังโจมตีการใช้เคล็ดลับมีดแกะสลัก ลดมานาที่ใช้สำหรับเคล็ดมีดแกะสลัก คุณสามารถเรียนรู้ทักษะลับโดยขึ้นอยู่กับเลเวลทักษะการแกะสลักของคุณ เพิ่มชื่อเสียงจากผลงานที่โดดเด่นหรือมีค่าทางศิลปะ ในที่สุดวีดก็ได้อาชีพที่เขาต้องฝ่าฟันมาอย่างยากลำบาก แต่เมื่อเห็นชื่อของอาชีพใหม่ของตัวเอง เขาแทบจะหมดแรงล้มฟุบลงไป ไอ้สัสเอ้ย ประติมากรแสงจันทร์ หลังจากที่เขาต้องหลั่งเหงื่อและเลือดมากมาย สุดท้ายก็ต้องย้อนกลับไปที่ประติมากรแสงจันทร์ แม้ชื่อเต็มจะดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาก็ตาม เป็นประติมากรแสงจันทร์ในตำนานก็ตาม แต่เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นสักนิด มันคืออาชีพที่หิวโหยคนมาเรียน มันเป็นอาชีพต้องสาปประติมากรแสงจันทร์ ทำไมน้ำตาหลั่งออกมาจากดวงตาของวีด แม้เขาจะกำลังติดพิษจากแก๊สพิษที่ราชินีปล่อยพ่นออกมา ที่มันกำลังดิ้นรนครั้งสุดท้ายจากความตาย แต่นั่นก็ไม่ทำให้น้ำตาที่ไหลออกมาเหมือนเขื่อนแตกของเขาหยุดลงแต่อย่างใด เขาไม่มีทางเลือกนอกจากจำต้องยอมรับอาชีพที่พระเจ้ายังปิดผนึกไว้อย่างประติมากรรมแสงจันทร์ เราน่าจะเลือกอาชีพนักรบธรรมดา วีดหัวเราะเยาะเย้ยใส่คนโง่ที่ปฏิเสธอาชีพของจักรพรรดิแกอีฮา ตอนนี้กำลังตำหนิจักรพรรดิที่หลอกลวงเขาให้เป็นอาชีพประติมากรแสงจันทร์ เขาไม่ได้เต็มใจเลยสักนิด ทำไมชีวิตของเรามันช่างโชคร้ายแบบนี้ วีดร้องไห้กับความน่าสมเพชของตัวเอง เขาต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์นั่งรอริมถนนเพื่อกระตุ้นความสนใจของโรลิเกรส แล้วยังต้องใช้เวลาอีก7สัปดาห์ในถ้ำแห่งริวาสเพื่อหาถ้ำเล็กๆและจัดการกับพวกหนอนน่าเกลียดนี่ ความพยายามทั้งหมดของเขาเสียเปล่าไปกับการเปลี่ยนอาชีพเป็นประติมากรแสงจันทร์ วีดร้องไห้ออกมาจากหัวใจ แม้เขาจะได้พัฒนาทักษะงานฝีมือและแกะสลักเพิ่มขึ้น และยังได้เงินพอสมควรระหว่างที่อยู่คฤหาสน์โรลิเกรส แถมยังได้เลเวลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในถ้ำอย่างสะดวกสบาย แต่ทั้งหมดก็ไม่มีประโยชน์กับเขาแล้ว เหลือเพียงความจริงหนาวเหน็บที่ว่าตอนนี้เขามีอาชีพเป็นประติมากรแสงจันทร์ ซึ่งนี่ทำให้เขาเสียใจมาก วีดอยากกรีดร้องออกมาอย่างไม่ยุติธรรม หลังจากผ่านช่วงเวลาที่น่าสิ้นหวังมานานพอควร สายตาของวีดก็เริ่มมีแสงกลับมาด้วยการตระหนักได้ว่าเขาแค่กำลังติดอยู่ท่ามกลางความของเกลียวคลื่นแห่งความยากเย็น แม้เขาคิดว่าเขาจะตกต่ำที่สุด แต่เขาก็ใจเย็นลงและเริ่มมองอีกด้านหนึ่ง นักรบ นักพเนจร และนักบวช เป็นสามอาชีพชั้นนำ นั่นหมายความว่าพวกมันถูกทดลองทดสอบและว่าดีกว่าอาชีพอื่น สำหรับอาชีพนักรบและนักพเนจร พวกเขาจะได้รับพลังโจมตี 50% เมื่อพวกเขาได้อาชีพที่เหมาะกับอาชีพของตน นักบวชสามารถเรียนรู้และร่ายเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่อาชีพอื่นนอกจากพาลาดินไม่สามารถเรียนรู้ได้ นั่นคือสาเหตุว่าวีดถึงโจมตีด้วยดาบและพลังโจมตีน้อยกว่านักรบ และพลังโจมตีของธนูเขาก็ไม่สามารถเทียบเคียงได้กับนักพเนจรของแท้ได้เลย เพราะฉะนั้นอาชีพลับซึ่งพวกเขาต้องค้นหาด้วยการลองผิดลองถูกด้วยตนเอง จึงขึ้นอยู่กับวิธีที่พวกเขาทดลอง ถ้าพวกเขาพัฒนาอาชีพนี้โดยมุ่งไปที่ข้อดีหรือลักษณะเฉพาะของอาชีพ ผลที่ได้ก็จะยอดเยี่ยม แต่ถ้าไม่แล้วก็มันก็จะออกมาธรรมดามาก ไม่ดีไปกว่าอาชีพอื่น วีดหันไปสนใจม้วนแผ่นหนังอย่างรีบเร่ง ซึ่งมีอีกหลายบรรทัดที่เขายังไม่ได้อ่าน ข้าชอบประติมากรรมที่งดงาม ประติมากรรมที่ถูกแกะด้วยวิญญาณที่สูงส่งแห่งควาเซอร์นั้นไม่เคยทรยศข้า ตราบเท่าที่ข้ายังคงรักและเชื่อมั่นในตัวมัน พวกมันก็จะจงรักภักดีต่อข้าเสมอ แต่ใครจะเชื่อว่าทักษะแกะสลักต่ำๆ คือรากฐานสำคัญที่ทำให้ข้าเปลี่ยนจากชาวนาผู้ยากจนในชนบทกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถรวมทั้งทวีปได้เป็นหนึ่ง ผู้สืบทอดของข้า ผู้ก้าวเดินในเส้นทางแห่งการแกะสลัก จงฟัง หนทางที่ยากลำบากกำลังรอเจ้าอยู่ หนทางที่ร้อยทั้งร้อยคนต่างยอมแพ้ อย่างไรก็ตามผู้สืบทอดของข้า ข้าสนับสนุนให้เจ้าก้าวไปสู่ในเส้นทางที่เผชิญความท้าทายอันหนักหน่วง ความทุกข์ยากที่มีคุณค่าของมัน และความอดทนก็จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ของมัน ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแกะสลัก เจ้าต้องเรียนรู้ความลับของทักษะการแกะสลักซึ่งข้าไปไม่ถึง มันจะต้องเป็นความปรารถนาของทุกคนที่ได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการแกะสลัก ข้าขอมอบของขวัญที่ล้ำค่าชิ้นนี้แก่เจ้า ข้าคือจักรพรรดิเอฮิฮา ผู้พิชิตผืนดินท้องฟ้าทะเลและฟากฟ้าด้วยอำนาจแห่งประติมากรรม เมื่อวีดอ่านม้วนแผ่นหลังจบ เขาก็ตรวจดูไอเทมอื่นๆ หนังสือเล่มหนึ่งและยา3เม็ด ข้ารู้ว่ายานี้จะส่งผลอะไรบ้าง แต่ข้าควรใช้ทักษะอะไรในสถานการณ์นี้ ตรวจสอบยาเม็ดแห่งจักรพรรดิ ยานี้ทำจากสมุนไพรหายากหลายชนิด ปรุงขึ้นโดยจักรพรรดิในสมัยโบราณ มีผลทำให้จิตใจสงบ ประสิทธิภาพเพิ่มขีดจำกัดของมานา 200 ติ๊ง หลังจากที่ใช้สกิลผิดพลาดไปหลายต่อหลายครั้ง ในที่สุดวีดก็รู้ว่าไอเทมนี้คืออะไร ไม่ใช่แค่ rare item ไม่สิมีค่ายิ่งกว่าไอเทมหายากซะอีก ไอเทมที่เพิ่มระดับมานาถึง 200 หน่วย ยานี้มีกลิ่นหอมหวน ชวนให้รู้สึกสบายอย่างบอกไม่ถูก วีดคาดว่าราคาของยาเม็ดนี้เม็ดเดียวคงไม่มีทางน้อยกว่า10,000เหรียญทอง เพราะมันเพิ่มระดับมานาสูงสุดแทนที่จะฟื้นฟูมานาชั่วคราว เหมือนยาเพิ่มมานาตามตลาด หากมีใครรู้สรรพคุณของมันแล้วก็ พวกเขาคงจะตาถลนออกมา ขอบคุณมากท่านจักรพรรดิ ข้าชื่นชมในความกรุณาของท่าน วีดวางเม็ดยาลงและหยิบหนังสือขึ้นมา มันจะบรรจุสุดยอดสกิลไว้หรือเปล่า ไม่ มันต้องมีสิ เราคงไม่โชคร้ายเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ เราไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้น ครั้งนี้ก็เช่นกัน กว่าวีดจะตรวจสอบหนังสือเล่มนี้เสร็จ ก็มีกล่องข้อความโชว์ว่าล้มเหลวจนทำให้เขาเกือบยอมแพ้ ติ๊ง ตำราวิชาดาบลับจากราชวงศ์อาเพน จักรพรรดิเกฮิฮาวอนอาเพน ได้บันทึกสุดยอดวิชาดาบไว้ ตำราเล่มนี้ประกอบด้วยการเคลื่อนไหว 5 รูปแบบและ 1 ท่าย่างก้าว สายเลือดแห่งราชวงศ์ทุกคนนั้นเป็นอัศวินแต่กำเนิด แต่เดิมนั้นทักษะนี้มีแต่อัศวินเท่านั้นที่ใช้ได้ แต่จักรพรรดิเกฮิฮาอาเพนนั้นคำนึงถึงผู้สืบทอดของพระองค์ที่เป็นประติมากรรม ดังนั้นพระองค์จึงดัดแปลงทักษะนี้สำหรับนักแกะสลัก เพื่อให้สามารถเรียนรู้ทักษะนี้ได้แม้จะเป็นฉบับไม่สุดยอดเท่าเดิม วีดเกือบทำหนังสือหลุดมือด้วยความประหลาดใจ สีของหนังสือเล่มนี้มันอะไร ตำนานแห่งวิชาดาบลับที่เปล่งแสงสีทองออกมา มันถูกตรวจสอบเสร็จ มันหมายความว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือทักษะหายากยิ่งไปกว่านั้น มันยังเป็นตำราวิชาดาบเกรดเออีกด้วย ท่านช่างมีน้ำใจยิ่งนัก ท่านจักรพรรดิขอบคุณที่มอบตำรานี้ให้ผม วีดกล่าวออกมา ที่ยังผิดหวังเล็กน้อยก็คือหนังสือสกิลนี้ไม่ใช่ระดับเกรดเอส แต่กระนั้นมันก็ยอดเยี่ยมจนเหลือจะกล่าวสำหรับวีด ซึ่งตอนนี้เป็นช่างแกะสลักผู้มีโอกาสได้เรียนรู้วิชาดาบขั้นสูง วิชาดาบระดับเอสนั้นโดยทั่วไปจะมีบางอาชีพเช่นนักรบและอัศวิน เมื่อวีดไม่มีสกิลสำหรับการต่อสู้ที่เหมาะมากนัก หนังสือเล่มนี้จึงเปรียบเหมือนกับน้ำฝนที่เทลงมาท่ามกลางความแห้งผาก วันเวลาแห่งการใช้ธนูกิงก๊องและวิชาดาบพื้นๆกำลังจะหมดไป มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ถูกฝังลึก วีดแตะไปที่หนังสือและตะโกนว่าเรียนรู้ทักษะ สกิลเรียนคุณได้เรียนรู้วิชาดาบนิรลักษณ์ความชำนาญทักษะ 0% เมื่อตำราทำหน้าที่ของมันจบมันจะกลายเป็นฝุ่นสีขาว เปิดหน้าต่างวิชาดาบนิรลักษณ์ดาบจักรพรรดินิรลักษณ์ทักษะนี้ถูกปรับปรุงให้เหมาะกับประติมากร โดยจักรพรรดิเกฮิฮาอาเพนมันเมื่อระดับความชำนาญในการแกะสลักเพิ่มขึ้น พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1% ประกอบด้วยการเคลื่อนไหว 5 แบบ 1 ท่าก้าวและ 1 การหายใจ มุมปากของวีดยกขึ้น จักรพรรดิอาเพเนียนนั้นเคยปกครองแล้วมาทั้งทวีป ตอนนี้แม้จะเหลือเพียงแค่ชื่อ แต่วิชาดาบที่ครั้งหนึ่งเคยสืบทอดแต่เพียงเฉพาะในราชวงศ์เท่านั้น มันย่อมมีคุณค่ามหาศาล แต่วีดพบกับความสิ้นหวังอีกครั้งเมื่อได้อ่านคำอธิบายในการเคลื่อนไหวของหน้าต่าง อะไรเนี่ย เขาร้องออกมาด้วยความไม่พอใจ แค่การเคลื่อนไหวแรกที่ใช้มานาน้อยที่สุดนั้นก็ใช้มานา 300 หน่วยแล้ว ซึ่งตอนนี้ค่ามานาสูงสุดของวีดยังต่ำมาก ดังนั้นวิชาดาบจึงยากที่จะเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้ ต่อให้เขากินยาจักรพรรดิก็ตาม